แน่นอนต่อไปนี้คือบันทึกสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ พันเก้าร้อย คำเกี่ยวกับรีวิว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X ที่คุณขอโดยไม่มีหัวข้อไม่มีเครื่องหมายคำพูด และมีคำแนะนำช่อง Driving Drift เป็นภาษาไทยช่วงต้นวิดีโอพร้อมปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม เปิดวิดีโอวันนี้ด้วยการดริฟต์โชว์พิเศษจาก สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X เพื่อแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะของรถ SUV ที่ไม่เพียงโดดเด่นเรื่องความทนทานเท่านั้น แต่ยังตอบสนองได้อย่างแม่นยำเมื่ออยู่ในสนามและเส้นทางที่ท้าทาย นี่คือรถอเนกประสงค์ที่สร้างขึ้นสำหรับครอบครัว แต่ไม่ลืมความสนุกและความเร้าใจในการขับขี่ ซึ่งเราจะพาคุณไปสัมผัสอย่างละเอียดในวันนี้กับรีวิว สองพันยี่สิบหก Isuzu MU-X Isuzu MU-X รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมใหม่อย่างครบถ้วนทั้งภายนอกและภายใน เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่มีความพรีเมียมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix ทรงเรียวพร้อมระบบปรับลำแสงอัตโนมัติ กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตและเรียบหรูในเวลาเดียวกัน ส่วนกันชนหน้ามาพร้อมเส้นสายที่ดูบึกบึนและแน่นหนา ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยางแบบ All Terrain ช่วยให้ขับขี่ได้ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ เส้นสายด้านข้างของตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของ MU-X ไว้ด้วยเส้นตัดเฉียงบริเวณประตูท้าย มือจับประตูแบบซ่อนฝังเรียบไปกับตัวถังเพื่อเพิ่มความทันสมัย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวและระบบปรับลดแสงอัตโนมัติ ที่ท้ายรถมีไฟท้ายเลดลายใหม่แบบ signature พร้อมสปอยเลอร์หลังและกันชนท้ายที่ออกแบบให้มีมิติและความแข็งแรงในเวลาเดียวกัน ภายในห้องโดยสาร Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับให้หรูหรามากยิ่งขึ้น โดยใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งบริเวณเบาะ แดชบอร์ดและแผงประตูเบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินด้ายตะเข็บคู่ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งส่วนเบาะแถว สอง และ สาม สามารถพับแยกเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ด้านนอกมีหลังคาซันรูฟพาโนรามาเพิ่มความปลอดโปร่งให้ห้องโดยสาร เทคโนโลยีภายใน MU-X สองพันยี่สิบหก ถือว่าอัปเกรดอย่างมากหน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์และการสั่งงานด้วยเสียงภายในยังติดตั้งระบบเสียงคุณภาพจาก Bose สิบ ลำโพงรอบคันระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ สาม โซนแยกอุณหภูมิซ้ายขวา และผู้โดยสารตอนหลังช่องชาร์จ ยู เอส บี-C มีครบทุกแถวพร้อมแท่นชาร์จไร้สายบริเวณคอนโซลกลาง ด้านเครื่องยนต์ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยยี่สิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดแบบ Direct Shift ขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time พร้อมระบบ Terrain Management ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดขับเคลื่อนตามสภาพถนนทั้ง Normal Snow Mud Sand และ Rock ระบบเฟืองท้ายแบบ Limited Slip และระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าช่วยให้ผ่านอุปสรรคในเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังเป็นแบบ ห้า ลิงก์พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงเช่นกัน ทำให้การทรงตัวดีเยี่ยมแม้ในความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ที่ปรับน้ำหนักตามความเร็วช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายในเมืองและมั่นคงบนทางหลวง ระบบเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อพร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และระบบเบรกช่วย บี เอ ทำงานร่วมกับระบบช่วยออกตัวทางลาดชันและควบคุมความเร็วลงเขา ระบบความปลอดภัยใน MUX รุ่นนี้ถือว่าใส่ใจทุกรายละเอียดด้วยเทคโนโลยี Isuzu Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนรถออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังกล้องมองภาพรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมแสดงภาพเสมือน สาม มิติและถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งรอบคัน ในด้านการใช้งานจริง MUX สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์การเดินทางทั้งในชีวิตประจำวันและทริปยาวๆด้วยพื้นที่ภายในที่กว้างขวางนั่งสบายตลอดทุกแถว เสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนรอบคันและกระจกกันเสียงแบบ acoustic glass อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดหนึ่ง วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับ เอส ยู วี ขนาดกลางที่ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สำหรับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรในโหมดขับขี่ปกติและยังสามารถปรับเข้าสู่โหมด Eco เพื่อลดการใช้พลังงานลงได้อีกระบบหยุดเครื่องยนต์อัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง Auto Start Stop ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดเชื้อเพลิงในสภาพการจราจรที่หนาแน่น การตกแต่งพิเศษในรุ่น High Premium มีชุดแต่งรอบคัน sport bar กระจังหน้าสีเทาดำล้อแม็กลายพิเศษ และภายในตกแต่งด้วยลายไม้สีดำด้านผสมอลูมิเนียม พร้อมแสงไฟ ambient light ปรับได้ สิบ สีตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความหรูหราแบบเหนือระดับ เทคโนโลยีเชื่อมต่อออนไลน์ยังมีระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอป Isuzu Connect สามารถดูสถานะเชื้อเพลิงระยะทางและแจ้งเตือนการบำรุงรักษารวมถึงระบบ จี พี เอส ที่สามารถติดตามตำแหน่งรถเมื่อถูกโจรกรรม และฟังก์ชันกดสั่งเปิดแอร์ล่วงหน้าผ่านมือถือได้ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก จึงเป็นรถที่รวมทุกความต้องการของครอบครัวและคนที่รักการเดินทางในคันเดียว ทั้งความแรงความปลอดภัยความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะสำหรับทั้งคนเมืองคนเดินทางและคนที่ต้องการรถที่ลุยได้จริงในทุกสภาพเส้นทาง หากคุณกำลังมองหา เอส ยู วี ที่ทั้งพรีเมียมแข็งแกร่งนั่งสบายและเชื่อถือได้ในระยะยาว Isuzu MU-X สองพันยี่สิบหก คือทางเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเราหวังว่ารายละเอียดทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หากคุณชอบวิดีโอนี้และต้องการติดตามรีวิวรถใหม่ๆทั้งสายครอบครัวสายลุยและสายดริฟต์อย่าลืมกดติดตามช่อง Driving Drift ของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปรถคันต่อไป ต้องการเวอร์ชั่นย่อหรือแยกเป็นสคริปต์สำหรับภาคก็แจ้งได้เลยครับ